โรงเรียนบ้านหาดเสือเต้นเป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้านตั้งอยู่ที่บ้านหาดเสือเต้นตำบล Watkungtaphao อำเภอเมืองจังหวัด Uttaradit สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต1สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการโรงเรียนบ้านหาดเสือเต้นเป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานในระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านหาดเสือเต้นเดิมชื่อว่าโรงเรียนบ้านงิ้วงาม2เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2496 โดยอาศัยศาลาการประเรียนวัดหาดเสือเต้นเป็นสถานที่เรียนได้อาศัยเรียนอยู่วัดหาดเสือเต้นจนถึงพุทธศักราช 2512 จึงย้ายมายังที่ตั้งปัจจุบัน ปัจจุบันนี้โรงเรียนบ้านหาดเสือเต้นเปิดทำการสอนเป็น3ระดับชั้นคือระดับก่อนประถมศึกษาระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมีนายอุดมรัตนสังดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหาดเสือเต้นคนปัจจุบันมีบุคลากรในโรงเรียนทั้งหมด 20 คนนักเรียน 150 คนโรงเรียนบ้านหาดเสือเต้นได้เน้นการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมอันดีงามโดยยึดหลักคุณธรรมนำความรู้เพื่อสร้างความตระหนักสำนึกในคุณค่าของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสมานฉันท์สันติวิธีวิถีประชาธิปไตยเพื่อพัฒนาให้ก้าวไกลโดยใช้คุณธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาเป็นพื้นฐานของกระบวนการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงความร่วมมือของสถาบันครอบครัวชุมชนเพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดีมีความรู้และอยู่ดีมีความสุขภายใต้กิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในรูปแบบต่างๆเช่นกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนากิจกรรมสื่อสารวัฒนธรรมประเพณีกิจกรรมเข้าค่ายพระพุทธบุตรการตั้งศูนย์อบรมคุณธรรมจริยธรรมตัวแทนระดับจังหวัดการเป็นตัวแทนเขตการศึกษาด้านคุณธรรมจริยธรรมในงานอลังการศิลปะหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือการเข้าค่ายธรรมะการสอนให้เด็กสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนารวมถึงการสอดแทรกหลักธรรมไว้ในกิจกรรมเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วมต่างๆเช่นกิจกรรมหน้าเสาธงสวดมนต์ไหว้พระการพัฒนาจิตนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนวิชาแรกของวันกิจกรรมสวดมนต์ทุกวันสุดสัปดาห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมน้องไหว้พี่ที่เป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติต่อๆกันมาหลายรุ่นจนเป็นประเพณีปฏิบัติที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนบ้านหาดเสือเต้นในปัจจุบัน ปฏิบัติเช่นนี้ทุกวันก่อนร้องเพลงชาติทุกเช้า รวมไปถึงผู้บริหาร ครู พนักงานบริการ หรือแม้แต่แม่ค้าขายของ เมื่อเจอกันตอนเช้า ต้องไหว้และกล่าวคำว่าสวัสดีทุกวัน กิจกรรมทั้งหมดนี้เพื่อให้นักเรียน ผู้บริหาร ครูอาจารย์ และบุคลากรในโรงเรียนเคารพและเห็นคุณค่าของกันและกัน ในฐานะเพื่อนร่วมห้อง เพื่อนร่วมโรงเรียน และเพื่อนร่วมสังคมเดียวกัน อันจะเป็นการปลูกฝังทัศนะการมองโลก และความสัมพันธ์ที่ถูกต้องในทางพระพุทธศาสนา เป็นการพัฒนาอนาคตของชาติ โดยไม่ต้องลงทุนค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลือง แต่ได้ผลสัมฤทธิ์เป็นการแสดงออกที่จริงใจ ตั้งใจ และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ไม่เห็นแก่ตัวหรือเรื่องของตัวเอง มีความเห็นอกเห็นใจ เห็นคุณค่าในเพื่อนมนุษย์ มีความเอื้ออาทร เอาใจใส่ ให้ความสนใจในความต้องการ ความจำเป็น ความทุกข์สุขของผู้อื่น และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และดำรงชีวิตประจำวันในสังคมได้อย่างมีความสุข
หาดเสือเต้นสมัครสมานสามัคคี ธงสองสีแสกน้ำเงินคือเครื่องหมาย กระพือพัดโบกสะบัดขจรกระจาย เราทั้งหลายรวมพลังอย่างมั่นคง สีแสกเป็นปัญญาพางามเลิศ สู่ประเสริฐแห่งทางสว่างไสว น้ำเงินนั้นคือฟ้าอันกว้างไกล คือวารีที่พาใจให้ร่มเย็น